ดูไทยอนเปล่า
นี่ไงก่อน
เนสดูไทยอนอยู่เปล่า
รีวิวเครื่องสำอางเหรอ
เออ น่ารักดี
อุ้ยวันนี้หน้าสดเหรอ
ใช่
ไหนไฟอ่ะ เปิดให้หน่อย เปิดไฟให้หน่อย ใครเปิดไฟให้เราได้บ้าง นี่ เปิดฟ้าเปิดไฟให้เน็ตหน่อย เออนั่นแหละไม่เปิดหรอก
เนสดูเนสที่เนสดูไลฟ์ไอจีอยู่ ไทยอน
โอ๊ย สู้ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูพี่แชร์ไลฟ์ก่อน โอ๊ยทำไมอย่างนี้ ทุกคนก็ดูอยู่เนี่ยหนูก็ไม่มีสมาธิในการถ่ายรูป
ทุกคนก็ดูนู่นฝั่งนู้นก็ดูฝั่งพี่เอ็มก็ดู
แปลด้วยดิเนส
5 นาที5 นาทีพอแล้ว
5 นาทีพอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่ทัน
โอ้กระสอบ เจ๊โอนเน่ ไม่น่บอกเลยว่ามีอะไร ไม่ถ้าเกิดไอจีขึ้นมาก็เห็น ก็ขึ้นอยู่ดี เสื้อเรามีหมวกด้วยวันเนี้ย
เมื่อ กี้พี่เอ็มขอร้องแล้วนะขนเนี่ยนะบอกโชว์ได้ไป
พี่แพรจะรีวิวแต่เครื่องสำอางที่ได้มาไม่ได้นะ บังหน้าเยอะบังหน้าเยอะ
จบจะมาจบ
ฮะ โอ้โหพี่ฝนเดี๋ยวพี่ไปยืนไกลๆก็ได้
โอ้โหล้อเล่น
นี่เอาตรงนี้ฝนตรงนี้ ไปไดโนเสาร์เลย
ผมมันชี้อ่ะ
โอ้โห
แต่หัวอยู่ เป็นว่าสารเนรีบมาเลย รถเนสเหรอ
อืม
เอออยู่กันได้
ตื่นตัวฝั่งนู้นไหมหรือว่าตรงนี้ เอาเลยค่ะ ฮะ
ล้อเล่นเลย
ถ่ายสวยถ่ายสวยแล้วต้องรีบลงด้วยใช่ไหม
เออใช่
ไม่นะช่วงนี้ไม่ดองนะ
เซซังเง เซซังเง
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เด้ วันนี้ ที่นักแสดงที่ เล่นด้วยกันเขาขายแหนมเนือง ตอนนี้เขาแหนมเนืองมา
เอามา
เยอะมากเลยอ่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ขนาดวันนี้พี่บัสทูมิวสิกเลี้ยงพิซซ่ายังกินไม่ได้เลย
โอ้ยพิซซ่ามันแข็งแหนมเนืองมัน
โอ้ยแหนมเนืองก็
มันผัก
ไม่เอาไปบดก่อนนะ
เน็กกินทีละอย่างดิกินทีละอย่าง
ไปปั่นแล้วดูด
เอาไปปั่น
เอ้ามันก็เหมือนกันได้ feel ไงกินผักเข้าไปก่อน
พิซซ่าก็จริงๆพิซซ่าก็ไปแช่น้ำก่อนนะ
แช่น้ำ
ใช่ก็จะเปื่อย
ปุ๋ยแล้ว
นี่เป็น
จริงเข้าตรงนี้ก็ได้นะ
อันนี้เหรอ เข้า
เอาหมู
จะได้ไม่ติดรถ
เอาตรงนี้ไหมล่ะจะได้แบบไม่เห็น
เออตรง
วันนี้ใครผมสั้นอ่ะ
ผมมันก็แค่นี้อยู่แล้วน่ะ
แต่ว่ายาวแล้ว
ยัง
แต่ผมดำสวย
สกัดเป็นสีก็ได้
ไม่ถ่ายทำ
โอ้ยเตะรถตัวเองด้วย
โคตรโง่โคตรโง่ ได้ยินเสียงเพลงวะ
อ๋อได้ไปตลาดเช็คอินบ่าย 3เพราะว่าเดี๋ยวบ่าย 4เขาจะมีพิธีเบิกเนตรของตลาด แต่ก็มาเจอกันตอนเย็นก็ได้
난 도전하는 수경 언니다.
ไปแล้วเดี๋ยวกันมาแล้ว บาย โอ้ยกลับมาทำไมเนี่ย
โอ้ย ดูแข่งกัน ต่างฝั่งต่างดูฝั่งนู้นก็ดู
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
จบแล้วอ่ะ
จบแล้วเมื่อกี้เขาไปบ่ายนี้
ที่พี่สายตั้งอยู่นี่คือดูแทยอน
ใช่ พี่ได้ทำอย่างนี้พี่ได้ทำอย่างนี้
โอ้ย
เขามองเนส
โอ้ เขามองพี่ก่อน
พี่ซ่า
เขามองใครหรือเปล่า
พี่สายตั้งอยู่เนี่ยดูแทยอนอยู่
ทำไม ไม่ไลฟ์บ้างอ่ะ จะไลฟ์ไหมเนี่ยถ้าวันไหนไลฟ์ฝนตกแน่
พอๆกับเนสไลฟ์อ่ะ
เมื่อคืนไลฟ์ไม่ฝนตกไม่อยากฝนตก
ชอบอะไรท่ากันดีอ่ะ ตึงๆอ่ะ
ถ้าทางฝนจะตกไป
ทำไมหรอ
เปล่า
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นิสัยอ่ะ
เออ
ที่นินทา
ใครๆก็เป็นได้
เอ๊ะทำไมหญิงแซบนอนในห้อง มันไม่มีห้องเหรอ
ห้องพิเศษ
แล้วมีเคาน์เตอร์พยาบาลอย่างนั้นเหรอ
ใช่ต้องมีพยาบาลดูแล
บอกแล้ว
ว่าห้องพิเศษไม่ใครเชื่อเลย
นึกว่าหญิงแซ่บนอนโถง
นึกว่านอนโถงทางเดิน
แต่พัดลมตั้งเป็นเก๋ๆเป็น chandelier
โอ้ย
อากาศเย็นไม่พอ chandelier อะไรนะ ไม่เสียบเข็ม
พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่ชอบ
มัน
แรงมาก
เรื่องเดียวกัน
ไม่ใช่เสียบไว้เวลามาเติมวิตามิน ไว้ฉีดยา โอ๊ยไม่รู้
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่พูดถูก มันมาจอดดูฉีดยา
ไว้เติมวิตามิน ใส่มาแล้ววันหนึ่ง
ไม่เห็นเหรอมันบวม
อันนั้น2 วัน ใช่มันก็เลยบวม
แรง
กินน้อยมากเลยนะไก่อ่ะ
เอาไม่นอน2 คืนแล้วเหรอคุณเจนนั่งรอพระเอก2 วัน
นั่นเลย
คนก็รู้ว่าเนทบวมง่าย แป๊บเดียวก็บวม
สมจริงสุด
เห็นไหมเขายอมรับ อะไรนะ
รีบไปแล้วบอกว่าอย่าหาเหตุผล
ยัง มันมาเรื่อยๆบวมไม่แต่ตอนสงครามเพลงอะผอม
ทำไมต้องใส่ชุดร่างมาแตน
มั่นใจตอนสงครามเพลงผอม
ตอนนี้ผอมกว่า
ๆเออตอนนี้ของกว่า
จริงของจริง
ของจริงเอารถมา
ไม่ผอมมาก
มันผิดอย่างเดียวเลย
ไม่ผิดที่กล้องนะผอม
มันผิดกล้องจริงเขาแต่งหน้าไม่ดีไม่เฉด
เอาตรงไหนอะพี่เนท
ก็ต้องถอย
ไม่ต้องถอยหรอกครับ
นี่เราต้องถอย
เออ
อะไร อะไร นี่ก็
บอกว่า
อีกแค่มีเล็ก
ตอนแดงอ่ะ
ๆไม่ใช่หมายถึงตอนแรกๆไม่ได้เอาตอนจบ
พี่จะบอกว่าเข้าโรงพยาบาลอีกหลายฉากนะ
วันเดียว
เดียว
อ๋อทำไมตอนจบถึง
โอ้ยเดี๋ยวจะรู้จบเรื่องแล้วมันไม่เล่าแล้วพอ เลยพี่โก้เน็ตพอเข้าเนี่ย
นี่เหลืออีกแค่ตอนฉากจบทั้งหมดแล้ว
ที่ตอนแรกคุณมาหาสังเกตไม่กลัวเลยนะก็ออกมา2 วัน
เมื่อกี้หญิงทราบได้ออกอีกเปล่า
อ๋อ
เอาเหรอ
กินไก่
ไม่ใช่กินไก่เสร็จแล้วไม่
ไอ้กินไก่ไม่ตอนเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้
ไปไหน
เปล่าพรุ่งนี้ก็มีสงครามเพลง
โอ้ย
ตื่นเต้นไงเพราะว่ามันมี2 วัน
5 วันนะสัปดาห์นึงอ่ะ
เน็ตทวิต บ่อยมาก
ทวิตบ่อยมากแล้วแขกเยอะด้วย
เด้งดึง
ก็ขยันช่วงแรกนั่นแหละ
ตั้งไว้ในตรงนี้ตั้งเวลา
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ย
ได้
โอ้ยเหรอยากแล้ว
ไม่ต้องในคอมแต่ต้องใช้ซาฟารีอ่ะ
โอ้ยจำรหัสไม่ได้ช่างมันเถอะ
ซาฟารี
นี่ดีใจมากเลยเน้นนั่งดูได้เปิดโทรศัพท์นะในห้องแต่งหน้าเขาเข้ามาเนท ทำอะไรอ่ะติดละครเหรอใช่ ทำไมนั่งดูอันนี้ล่ะทีวีก็มี โอ้โหดีใจมากเลยคิดว่าที่ล็อกไว้แต่ทูมิวสิก คือตอนแรกไม่คิดว่ามีแค่นี้ ข้างในห้องของที่ทำงานอ่ะมีอีก โอ้ยจอใหญ่กว่าที่ห้องอีกอ่ะได้นั่งดู สบายใจมากเลยอ่ะ
หลังไม่มีงานก็มานั่งดูที่นี่
ใช่
อยู่ที่ร้านไง
ที่ร้านอายเขา อายเขาอ่ะที่ร้านอ่ะ
อย่าไปอาย
ที่ร้านมีทีวีอ๋อที่ร้านจะมีโปรเจคเตอร์แล้ว
เนก็ไปนั่งดูร้านอื่น
ไปนั่งดูร้านอื่นก็ได้เลย
จอเขาใหญ่กว่าอีกนะ
จะมีโปรเจคเตอร์นะ
แล้วไปวางตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าแหละ
จะมีที่ให้วางอยู่เหรอ
แต่เดี๋ยวมาพรุ่งนี้ทุ่ม 15ก็มาเปิดช่อง 28ต่อ
ห้อย ห้อยลงมา
เหมือนไอ้นี่เลย
อย่างนี้ ตามทางเข้าห้องน้ำเลย
โอ้โห
เดี๋ยวก็โดนปรับอีกอะ เกะกะไปเข้าทางอื่น
แล้วถ้าเราเปิดทีวีอะ
รอบโปรเจคเตอร์เข้าไป ไม่ก็แค่แดกการตรงนี้แล้วก็แค่คุณแค่เดินอ้อมแค่นั้น
เออดี
คุณก็เดินตรงไปแล้วคุณก็
ดี position ใกล้ห้องน้ำบัง
คุณก็เดินออกมาคุณก็ต้องเลี้ยวนิดเลี้ยวนิดนึง
แล้วก็บังทีวีเขาเต็มที่เลย
แล้วก็นั่งดู
ถ่ายภาพนิ่งไม่ได้
แล้วเลี้ยวถ้าตรงชน
เหมือนเดินตรงกลมเลย
ไม่มาด้วยกัน
อ๋อนี่คือผ้ากันเปื้อนว่าแล้ว
ผ้ากันเปื้อน
อะไรอ่ะ
ว่าแล้วเชียว
จงกรม
เปล่ามันเป็นสายเดี่ยว
ไม่เสื้อมันย่นอยู่ข้างหลังไง ไม่ถ้าผมยาวกว่านี้อีก
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ข้างหลังเว้าเหรอ
ไม่เว้า
ฮะหลังเนี่ย
แต่ว่าไอ้มันมันเรียกนะมันไปกองอยู่ข้างบน
ไม่ มันกองเดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้มันไม่มีใครบอกเน็ตเลย
เออ ก็บอกนี่
ไม่ได้เว้าไม่ใช่
ไม่ได้เว้า
ไม่ได้ว้าวมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยนี่ไม่รู้เนี่ย
มันล่นขึ้นมา
มันไม่ใช่มันเป็นหมวก
มันล้นมันล้น
มันเป็นหมวกพี่เอส
ก็ไปยับดิ
เอาล้วงเข้าไปหยิบขึ้นมา
ไอ้เราก็นึกว่าผ้ากันเปื้อน
ไม่ได้เว้า
มันไอ้นี่
เป็นเสื้อสั้น
เออ
เออ
ว่าขาด ตอนแรกไปสายเดี่ยวใส่ออกมาแล้วมันโป๊
อืม
เลยหาใส่ข้างใน
ไม่โป๊หรอกไม่ไม่ไม่
บิกินี่อ่ะบิกินี่
ค่ะ
เรื่องเต่ายังไม่จบเลย
51แล้วใส่แล้วไปเลย
จ้า ไปได้เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่มาเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนว่าอีกอ่ะ
ซิ่งเจอพี่ตี
พวกเราทำช้า
มากินแหนมเนืองใช่ไหม ดี
น่าจะเหลือ
ค่ะขึ้นไปแล้วครับ
ไป
ค่ะบ๊ายบาย
น่าจะดีน่าจะสวย
อ้าว
ผมยาวไง
บ๊ายบาย
ยาว
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โห
บ๊ายบายค่ะ
ปิดเต็มเลยดีมากค่ะ
ของปิด 80% เดี๋ยว ไม่เห็นหน้าถึงแล้ว
โอ้มาแดดตาค่ะ
โอมาแต่ตา
เชื่ออะไรของมันเนี่ย
ใส่หน้ากากก็ได้นะวันหลังอ่ะ
ชอบอ่ะ
บอกพี่เนสซีซั่นหน้าไปลง The Mask Singer
หน้ากากควาย
หน้ากากเลยนะ
หน้ากากควาย
ไปงาน